สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมต้นนะครับ Nissan SMT ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้อยู่กับ
พี่ไก่ครับ
พี่ไก่นะครับนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับในช่วงของสาระน่ารู้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อกับMi TV Stick นะครับ
ครับผม
เชื่อมต่อกับหน้าจอของ nissan Terra 11 นิ้วนะครับพี่ไก่
ครับMi TV นั่นเอง
Mi TV การเชื่อมต่อไม่ได้ยาก
ครับ ครับ
เหมือนรุ่นเก่าที่เรามีอยู่นะครับ
ใช่ ครับผม
การเชื่อมต่อตอนนี้เชื่อมต่อแบบผ่าน Wi-Fi กับโทรศัพท์ แล้วก็
ใช่มัน ก็ตอนแรกที่ได้รับมานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีรีโมท
นะครับกับตัวจอยนะครับสำหรับเชื่อมต่อกับ
รีโมท
HDMI นะครับก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการเชื่อมต่อเป็นยังไง
วิธีการเชื่อมต่อ เป็นยังไง
ครับผมอุปกรณ์ในกล่องนะครับ
ลองแนะนำอุปกรณ์
ก่อนนะครับ
แกะมาก็จะเจอกับ
คู่มือ
คู่มือตัวนี้
นะครับ แล้วก็ตัว เสียบกับ HDMI
HDMI แล้วก็มีสาย
นะครับสายเชื่อมนะครับ ก็ power
ตัวชาร์จที่เสียบนะครับ
สายเสียบ ครับผมแล้วก็ตัว
สาย USB
สาย USB นะครับ
HDMI นะครับกับช่อง
อ่า
USB นะครับให้มาคู่กัน นะครับ
แล้วก็เปิดช่อง HDMI
เสียบเข้าไป ใช่
เสียบเข้าเลยอย่างนี้
ครับ แล้วก็ จ่ายไฟให้เขานะครับ
โอเคแค่นี้
แค่นี้เรียบร้อยครับผม
จบแล้ว ขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับ ก็พอเปิดเข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ
ครับรอระบบบูตนะครับแล้วจะมีการตั้งค่านะครับ
ก็จะมีการตั้งค่านะครับ
มีรูปให้
ก็กดสังเกตดูนะครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
กด 2 ปุ่มพร้อมกัน
ลงพร้อมกันปุ๊บ นะครับ1ครั้งก็จะมีจำนวนบอกนะ ต่อนะครับ อันนี้คือถูกต้องแล้ว กด2ครั้งนะครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเลือกภาษา
แล้วก็ ภาษา
นะครับ
มีหลายภาษานะครับพี่ไก่นะ
ผม ขออนุญาตเลือกภาษาไทยนะครับ
เราเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ
ครับผม
แล้วก็มีภูมิภาคด้วย
ครับอันนี้ก็คือการตั้งเวลา
เราก็ เป็นไทยนะครับ แล้วก็รอที่เขา โหลดแป๊บหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะเชื่อมต่อเป็นผ่าน Wi-Fi
ครับ
นะครับพี่ไก่
กดต่อไปครับ
เดี๋ยว เอากดข้ามก็ได้ แต่ถ้ากดต่อไปเมื่อกี้เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ถ้าเรามากดต่อไปเนี่ย คือขั้นตอน มันจะไปซิงก์กับตัวของเราต้องเข้า Google แล้วก็ไปพิมพ์สั่งงานด้วยเสียง แต่ถ้าเรากดข้ามเนี่ยเรามาซิงก์ด้วย Wi-Fi ได้เลย เนี่ยถ้าเรากดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตั้งค่าด่วนนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเปิดแอปนะครับ Google แล้วก็ พิมพ์นะครับ หรือพูดว่าโอเค Google แล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ต้องมาแตะที่เนี่ยครับ MITV อันนี้คือชื่อของเขา อันเนี้ย ขั้นตอนนี้ผมว่ามันอาจจะ
ช้าไป
ช้าไป
ครับผม
ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเร็วเนี่ยเรากดข้ามตรงนี้มาเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อันเนี้ย
ครับ
เราก็คือแชร์
ก็
แต่พี่ไก่
แชร์ Hotspot Wi-Fi นะครับจากโทรศัพท์ของเรานะครับ แชร์เน็ตให้ตัวMi Stick ครับก็ เราก็กด
เรากดเปิด
Hotspot นะครับ
แล้วก็ตัวนี้ ชื่อเป็น Oppo ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Oppo นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเวลาที่เราเปิดนะครับเราก็กดเชื่อมต่อเลยครับเดี๋ยวรบกวนพี่ไก่ป้อนรหัสผ่านให้หน่อยครับ
ได้ครับผมใส่รหัสผ่านนะครับให้ตรงกันแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ
โอเคพอเสร็จแล้ว ก็จะมีปุ่มตรงลูกศรอันนี้ก็คือถัดไป พอเราเชื่อมต่อเนี่ยครับ ก็รอเขา โหลดแป๊บนึงนะครับอันนี้ไม่นานพอเสร็จแล้วก็เนี่ยครับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เรียบร้อยแล้วก็ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็
ครับผมก็จะเข้าสู่ หน้านี้นะครับผม ถ้าใครจะลงชื่อเข้าใช้นะครับก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชันใน Android ได้แต่อันเนี้ยขอแนะนำให้ใช้ข้ามไปก่อนนะครับ
กดข้ามนะครับปึ๊บ
ครับ
ยอมรับนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งอันนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ผมกดว่าไม่ใส่นะครับแล้วก็ช่วยปรับปรุงอันนี้ผมก็ เลือกไปก่อนนะครับ โอเคอันนี้ก็คือ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนเราก็กด นะครับ
ครับผมหน้าจอ นะครับ ก็จะเป็น
มี
มีเมนู
แอปพลิเคชันต่างๆมี Netflix นะ
มี Prime TV
Prime TV
YouTube
YouTube
นะครับแล้วก็ Play Movie ของ Google
Google Play นะครับ
นะครับ
เราจะ โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่ามันจะมีในส่วนของตัว Mi Channel นะครับ
ครับแต่ที่ใช้กันบ่อยๆก็คือ
ตัว YouTube
YouTube นะครับ
YouTube เครื่องเสียงเนี่ยเป็นของอะไรครับพี่ไก่
ลำโพงของ Bose ครับ
ลำโพง Bose
8 ตัวนะครับ
8 จุดให้ด้วย เครื่องเสียงนี่ถือว่าโอเคมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลองเปิดเพลงแล้วกันนะครับ กดอย่างนี้ปุ๊บนะครับเราเพิ่มเสียงจากตัวรีโมทได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงจากตรง
ครับ
ของหน้ารถได้ครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เสียงจะยังไม่มานะครับเราต้องมาเปลี่ยนนะครับ ระบบนะครับ มาที่นะครับระบบเสียงนะครับ ตรงนี้เราก็มาเรียกคำว่ามีเดียนะครับ แล้วก็เป็นจอแสดงผลด้านหลังนะครับติ๊กตรงนี้แค่นี้ครับระบบเสียงก็จะมาที่เครื่องเล่นด้านหลังแล้วนะครับ เพียงแค่นี้นะครับก็สามารถเพิ่มเสียง ได้จากตัวรีโมทได้เลย นะครับ ก็จะ เพียงแค่นี้นะครับการเชื่อมต่อก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอชัดมากนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ หน้าจอตัวเนี้ย มีการปรับแสงให้อัตโนมัติด้วย อันนี้โอเคมากๆนะครับ
ครับผม ปรับยังไงครับปรับแสงยังไงครับ
ของเราเหมือนจะมีตัวเซ็นเซอร์รับแสงนะครับพี่ไก่
ครับ
พอแบบเราเข้าที่มืดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
นึกถึงหน้าจอโทรศัพท์เลยก็ได้
อ่า
พอเข้าที่มืดอย่างเงี้ยเพื่อแบบ ถนอมสายตาเรานะครับ แสงก็จะปรับลดลง
อ๋อ ครับ
โดยที่เราไม่ต้องแสบตา
อย่างตอนที่เราออกแดดจ้าๆจอมันก็จะจ้าให้
จอก็จะจ้าให้สว่างให้
อ่าเข้าที่มืดมันก็จะ
ก็จะปรับ
หรี่ลง
หรี่ลงใช่ก็จะประมาณนั้นเลย
อ่า ครับผม
อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ ถ้าเกิด คนข้างหน้าเนี่ย ผมแจ้งก่อนว่าคือคนขับเนี่ยตามมาตรฐานรถญี่ปุ่นอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ให้คนขับดูอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็คือมันเป็น safety นะครับเพื่อป้องกันแบบให้คนขับเนี่ย มีสมาธิในการขับขี่ให้มองถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม อ่า
ก็ให้คนด้านหลังเนี่ยเป็นคนที่
ครับผม
รับชมอย่างเดียวดีกว่านะครับผม
ครับผม จากนั้นก็ จอด้านหลังเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับ
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารนะครับ
นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวผมว่าถ้าเป็นเด็กอย่างเงี้ยนั่ง
โอ้เหมาะเลยครับ
ถ้าแบบชอบดูหนังฟังเพลง
เหมาะเลย
อันเนี้ยดีเลยเครื่องเสียงดี
ครับ ครับ
เสียงในห้องโดยสารเงียบนะครับ
เงียบมาก
เงียบมาก
อันนี้ยืนยันการันตีเลยครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้การเชื่อมต่อนะครับ
ครับผม
ของเราเนี่ยสาระน่ารู้นะครับพี่ไก่
ครับผม
ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจที่ Nissan SMT Thailand นะครับ ที่สาขาศรีนครินทร์นะครับ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับพี่ไก่
02
02 นะครับ
722
722
8484ครับ
8484 ติดต่อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ